พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีคุณผู้ชมมีเหตุการณ์หญิงคนหนึ่งติดสินบนเจ้าหน้าที่เหมือนกันนำเงินสด1 ล้านบาทไปให้กับตำรวจโดยขอให้ปล่อยตัวลูกเขยออกมาเนื่องจากว่าลูกเขยเนี่ยถูกจับพร้อมกับลูกสาวของตนเองไปพร้อมของกลางเนี่ยเฮโรอีนทั้งหมดเนี่ยนะครับตำรวจก็มีการซ้อนแผนจับกุมทั้งสองคนไปดำเนินคดีครับ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกาญจนบุรีสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ชุดการข่าวกองกำลังสุรศรีกอรมนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็มีตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 นะครับค่ายพระพุทธยอดฟ้าทำการเฝ้าติดตามพฤติกรรมของนายวศินทร์เทียนคำอายุ 30 ปีและก็รวมไปถึงนางสาวจินดาพรอยู่เย็นอายุ 36 ปีสองสามีภรรยาที่มีพฤติกรรมเป็นผู้ค้าเฮโรอีนให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อนจะทำการบุกจับกลุ่ม ขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังนำเฮโรอีนไปส่งให้กับลูกค้าบริเวณถนนแสงชูโตตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยขับรถประกบก่อนจะเข้าไปตรวจค้นภายในรถกระบะก็ไปพบเฮโรอีนจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีน้ำหนัก 350 กรัมซุกซ่อนอยู่ภายในกระเป๋าที่วางอยู่บริเวณที่วางเท้าฝั่งผู้โดยสาร ผู้ต้องหา2คนคุณผู้ชมรับสารภาพว่าเฮโรอีนดังกล่าวเนี่ยเป็นของตัวเองจริงเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งสองคนมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนที่จะสามารถขยายผลไปจับกุมนายอนุชาหมื่นอาจอายุ 31 ปีซึ่งเป็นเอเย่นเฮโรอีนรายใหญ่ในพื้นที่กาญจนบุรีเหมือนกันนะครับโดยสามารถจับกุมได้พร้อมของกลางเฮโรอีนอีกจำนวนหนึ่งน้ำหนักรวม 2 กิโลกรัมด้วยกัน หลังการจับกุมเนี่ยภรรยาของนายอนุชาได้โทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องของนายอนุชาแล้วพยายามพูดคุยติดสินบนเจ้าหน้าที่โดยนำเงินสดจำนวน 2 ล้านบาทเนี่ยเข้ามาให้กับเจ้าหน้าที่บอกว่าขอแลกกับการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยตัวนายอนุชา เจ้าหน้าที่จึงรีบรายงานเรื่องนี้ครับให้ผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมกับออกอุบายพยายามประวิงเวลาคุณผู้ชมให้ภรรยาของนายอนุชาเนี่ยมาพบที่สำนักงาน ทีนี้เวลาผ่านไปประมาณสัก1 ชั่วโมงปรากฏว่าภรรยาของนายอนุชาก็คือนางสาวพรชนกอายุ 33 ปีเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาเดินทางมาพร้อมกับนางสาวอารีอายุ 53 ปีซึ่งเป็นแม่ยายของนายอนุชาพร้อมด้วยเพื่อนอีก1คน ก่อนที่นางสาวอารีซึ่งเป็นแม่ยายจะนำเงินสดจำนวน1 ล้านบาทออกมาจากกระเป๋าเพื่อติดสินบนเจ้าหน้าที่ โดยอ้างบอกว่าจะจ่ายให้อีก1 ล้านหลังจากนายอนุชาได้รับการปล่อยตัว มีการแบบ เสนอข้อเสนอแบบนี้ให้กับตำรวจด้วยนะบอกว่าเตรียมมา2
ค่ะ
ล้านเดี๋ยวจ่ายให้ก่อนล้านหนึ่งอีกล้านหนึ่งถ้าปล่อยนะจ่ายให้เพิ่มเลย และทันทีที่นางสาวอารีคุณผู้ชมนำเงินออกมาจากกระเป๋าเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าทำการจับกุมตัวทั้ง3คนทันทีนะครับโดยเนี่ยครับมีการบันทึกวิดีโอจากกล้องวงจรปิดซึ่งบันทึกทั้งภาพและก็เสียงในช่วงวันที่เกิดเหตุได้ไว้อย่างชัดเจนเลยก่อนที่จะมีการควบคุมตัวนายอนุชากลับไปยังห้องควบคุมตัวและก็ดำเนินคดีกับนางสาวอารีซึ่งเป็นแม่ยายและนางสาวพรชนกซึ่งเป็นภรรยา พร้อมกับเพื่อนของนางสาวพรชนกอีก1คน โดนกันจับเพิ่ม 3 คนคุณผู้ชม มาด้วยกันแบบนี้มาช่วยผู้ต้องหานะครับ เอาเงินสดมาติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วย ก็เลยถูกแจ้งข้อหาร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงานครับ